ในที่สุด สิ่งที่ ไม่อยากให้เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นกับ น้าค่อมชวนชื่น แม้กระทั่งครอบครัวหรือญาติมิตรตลอดจนแฟนๆของน้าค่อมไม่อยากให้เกิด ก็เกิดขึ้นเมื่อตลกคนดังผู้เป็นขวัญใจได้เสียชีวิตหลังจากได้รับเชื้อโควิด ตั้งแต่วันที่ 12 รักษาตัวมา จนมีอาการทรุดลงเรื่อยๆ จนวันที่ 17 ได้ย้ายโรงพยาบาล แต่อาการของน้าค่อมก็ทรงๆทรุดๆก็ไม่ดีขึ้นเลย พวกเราแฟนๆของน้าค่อมก็หวังว่าสักวันหนึ่ง ปาฏิหาริย์จะมีจริงเพื่อจะอยากให้น้าค่อมฟื้นขึ้นมา แต่ว่าหลังจาก ผ่านมาหลายวัน จนกระทั่งวันนี้ เวลา 07.30 น.ก็ได้รับข่าวร้าย ว่าน้าค่อมจากไปด้วยอาการสงบ พวกเราแฟนๆของน้าค่อมขอแสดงความไว้อาลัยอย่างสุดซึ้ง ขอให้น้าค่อมหลับให้สบาย แต่ถึงแม้ว่าน้าค่อม จากไปแล้วแต่ก็ยังเป็นขวัญใจมหาชนหรือเป็นขวัญใจของพวกเราอยู่ ขอแสดงความ อาลัยอย่างสุดซึ้งขอให้น้าค่อมหลับให้สบาย